สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ เช้าวันที่ 9 นะคะ มกราคม 2568 นะคะ 9 มกรานะคะ วันนี้เลข 9 เนาะ 9 มกราวันที่ 9 9 แรก 9 ใหม่ของปีนะคะ ก้าวแรกของปี 2568 เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีสิ่งไหนที่จะเกิดขึ้นหรือก้าวแรกนะคะของอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคนที่พบเห็นคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวหน่อยขอ energy พลังงานของคุณก่อนดีกว่านะคะ ว่าคุณเป็นคนอย่างไร โอ้โห 5 เหรียญ จริงๆที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก็บความรู้สึกนะคะ เป็นคนที่อะไรก็ได้ เป็นคนที่ ไม่ว่าจะมีความทุกข์หรือว่ามีความสุข คุณก็จะเป็นคนที่เหมือนกับแบบแบกรับนะคะ เอาไว้ด้วยตัวเองนะคะ ถึงบางทีเนี่ยนะคะ คุณจะเป็นคนที่ถ้าสมมติว่ามีใครมาขอความช่วยเหลือนะคะ ถ้าเป็นคนที่คุณรัก ในเวลานั้นบางทีคุณอาจจะไม่มีมากพอที่จะช่วยเหลือเขาได้แต่คุณนะคะ ถ้าเป็นคนที่คุณรักคุณ เมตตาแล้วเนี่ย คุณก็พร้อมที่จะวิ่งหาหนทางในการที่จะช่วยใครคนนั้นนะคะ จนบางทีก็ทำให้คุณกลายเป็นคนที่ต้องประหยัด ต้อง แบกรับนะคะ ไม่ใช่แบกรับแค่ความรู้สึก แต่มันแบกรับทั้งภาระหน้าที่ บางคนก็ต้องออกเดินทางนะคะ ไปทำงานที่ต่างจังหวัดต่างอำเภอต่างประเทศ หรืออยู่ห่างไกลบ้าน ห่างไกลความสบาย สะดวกสบาย ห่างไกลสิ่งที่เป็นโลกของคุณเนี่ย เพื่ออะไร เพื่อที่จะนะคะ หาเงินนะคะ หา สิ่งอำนวยความสะดวกมาให้กับคนที่อยู่เบื้องหลัง มาให้กับคนที่คุณเรียกว่าครอบครัวคนรักพ่อแม่นะคะ คนรอบข้างนะคะ อันนี้คือพลังงาน energy ของคุณ ถ้าหากคุณเป็นคนที่มีนะคะ มีเงินเก็บ มีเงินมากพอนะคะ ที่จะใช้ชีวิตแล้วเนี่ย เมื่อถึงจังหวะเวลาที่มีคนมาขอความช่วยเหลือ คุณก็พร้อมที่จะช่วยเสมอนะคะ เหมือนกับเฉือนเนื้อตัวเองนะคะ หรือว่าแบ่งสิ่งที่ตัวเองเก็บที่ตัวเองกำที่ตัวเองทุ่มเทมาทั้งชีวิตเนี่ย ให้กับคนที่คุณรัก คุณคือคนที่ทุ่มเทนะคะ ทุ่มเทเพื่อคนที่ตัวเองรักมากๆ อันนี้คือพลังงาน energy ของคุณนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าคุณมีลักษณะพลังงาน energy อย่างนี้เนี่ยนะคะ สิ่งใดที่จะเป็นก้าวแรกในชีวิตของคุณในปีนี้นะคะ มีสิ่งใดใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในปี 2568 หรือก้าวแรกของสิ่งที่คุณมาพบเห็นคลิปนี้ ไม่ว่าคุณจะมาพบเห็นคลิปนี้นะคะ ในเวลาไหนออกมาแล้ว2ใบนะคะ ไม่ว่าคุณจะมาเห็นคลิปนี้ในเวลาไหน อันนี้คือก้าวแรกของการที่จะ move ไปข้างหน้านะคะ ของคุณนะคะ อ่ะ หน่อยขอ อีกก่อน แล้วค่อยเปิดพร้อมกันนะคะ อ่ะบอกว่าเดี๋ยวค่อยเปิดพร้อมกัน เปิดเลย <laughs> ห้าดาบ ก้าวแรกอ่ะเดี๋ยวไหนๆก็อันนี้ก็เปิดเลยละกันเนาะสามถ้วย ก้าวแรกแห่งความ โอ้โหก้าวแรก ทุกคน ก้าวแรกของคนที่พบเห็นคลิปนี้ หลังจากที่คุณเป็นคนอย่างที่หน่อยบอกว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะทุ่มเทเพื่อคนรอบข้างเพื่อคนที่รักยอมแบกยอมทุ่มเทเสียสละทุกอย่างแล้วนะคะ ปีใหม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของรักษาครูบาอาจารย์บอกว่า พอได้แล้วมั้งกับสิ่งที่คุณทุ่มเทพยายาม เพราะความดีเนี่ยนะคะ มันก็ติดตัวคุณไป บางคนเราทำดีด้วยนะคะทำดีด้วยเป็นศูนย์ แต่พอเราปฏิเสธหรือไม่ช่วยครั้งหนึ่งปุ๊บเรากลายเป็นคนที่ ไม่ดีเป็นคนที่ผิดเป็นคนที่ เลวร้ายในสายตาเขาทั้งที่เมื่อก่อนเราอาจจะเป็นคนช่วยมาโดยตลอดนะคะ แต่พอคุณกลายเป็นคนที่มีจุดยืนของตัวเองแล้วกล้าปฏิเสธแล้วกล้าที่จะหาหนทางในการที่จะพูดประนีประนอมแล้วนะคะ สุดท้ายเราก็เป็นคนไม่ดีในสายตาบางคน หากใครคนนั้นคิดที่อยากที่จะ มาหาแค่ผลประโยชน์คบคุณเพื่อผลประโยชน์ หรือนึกถึงคุณแค่ผลประโยชน์แค่นั้น เพราะฉะนั้นปีใหม่ปีนี้นะคะ ปี 2568 วันที่ 9 มกราคม 2568 วันที่หน่อยอัดคลิปนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของรักษาครูบาอาจารย์จักรวาลอยากจะบอกคุณว่า ใครที่มีพลังงานที่มาเพื่อที่จะเป็นพลังงานลบกับคุณ นะคะ ตัดออกไปเลยค่ะทุกคน เพราะว่าหลังจากนี้นะคะก้าวแรกในชีวิตของคุณหลังจากนี้คือคุณจะมีคนที่รายล้อมไปด้วยคนที่มีพลังงานบวก หรือคนที่ เขาเรียกว่าให้และรับเท่ากันนะคะ เกื้อหนุนกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไม่ใช่เราเป็นฝ่ายที่เราต้องเป็นฝ่ายแบกฝ่ายให้อยู่ฝ่ายเดียว เพราะว่าอะไรห้าดาบห้าดาบมันคือการตัดจบค่ะทุกคน ตัดจบจากสิ่งที่เรียกว่าไม่ว่าจะเป็นงานสังคมกัลยาณมิตร หรือใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วทำให้คุณรู้สึกกลายเป็นคนที่ต้องแบกรับภาระแบกรับความรู้สึกแบกรับ ทุกๆอย่างนะคะที่ผ่านมานะคะ หลังจากนี้ก้าวแรกของคุณเห็นไหมอันที่มันหล่นมาอันดับแรกก้าวแรกคือ Eight of Wands นะคะหนึ่งไม้เท้า คุณได้รับเห็นไหมคะมือตรงนี้มาจากก้อนเมฆมาจากสวงสวรรค์ แล้วข้างหลังก็มีตาข่ายสานฝันนั่นหมายความว่าทุกคนคะแล้วตรงนี้เห็นไหมคะห้อย เหมือนกับมังกรเนาะแล้วก็มีแสงอรุณอยู่ข้างหลัง นั่นหมายความว่าก้าวแรกของคุณหลังจากนี้ คุณจะอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เต็มไปด้วยพลังงานที่เหมือนกับเป็นพลังงาน energy ที่เหมือนกับมาเติมให้กัน เห็นไหมคะ3ถ้วย คุณเห็นหน้าตาของ3คนนี้ไหมคะ นี่คือคุณนะคะที่อยู่ตรงกลางเชื่อมโยงกันนะคะ มีตาข่ายสานฝันนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่อยู่รอบข้างคุณหลังจากนี้จะเป็นคนที่เกื้อหนุนคุณนะคะ จะเป็นคนที่คอยมอบพลังงาน energy บวกให้กับคุณ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณก็เป็นคนที่มอบสิ่งดีๆเหล่านี้ให้กับคนรอบข้างนะคะ คนที่นึกถึงสำนึก คนที่รับรู้ถึงพลังงานดีๆที่คุณมอบให้ สำนึกถึงบุญคุณที่คุณให้ สำนึกถึงสิ่งต่างๆที่คุณให้ สิ่งดีๆที่คุณให้ เขาจะมาตอบสนองคุณค่ะ เขาจะมาตอบสนองคุณ ส่วนใครนะคะ ที่คอยเอาแต่ เบียดเบียน คอยเอาแต่ เอาเปรียบคุณนะคะ เห็นไหมคะ ฟ้าผ่าลงมานะคะ ดาบ คุณไปแล้วค่ะ เพราะว่าเขาอะไร เขามีแต่นำพาปัญหา นำพาแต่สิ่งที่ทำให้คุณปวดหัว หรือบางคนเนี่ยคุณคบไว้ ไม่รู้คบไว้เพื่ออะไรนะคะ เพราะว่าเหมือนกับที่ผ่านมาคุณคิดว่าโอเคอย่างน้อยให้ความช่วยเหลือเขาไป แล้วสักวันหนึ่งเขาอาจจะรู้ว่าเรามีความรู้สึกดีๆ เรามีความจริงใจให้นะ ก็คบกันไป แต่ใครบางคนนะคะ มาพร้อมกับปัญหา มาพร้อมกับ สิ่งที่เขาเรียกว่าอยากที่จะได้เป็นผู้รับอย่างเดียวอะไม่เป็นผู้ให้เลยนะคะ คุณตัดไปแล้วค่ะ คุณตัดจบแล้วค่ะ วางดาบลงค่ะ อันนี้คือคุณนะคะ คุณไปแล้วค่ะ คุณไม่อยู่แล้วค่ะ ฟ้าผ่าลงมาแล้ว นั่นหมายความว่าอะไรก็แล้วแต่ ใครที่เคยเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วเป็นผู้รับอย่างเดียวนะคะ ไม่เกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะคะ หลังจากนี้ก้าวแรกในชีวิตของคุณหลังจากนี้คือการที่คุณ จะลายล้อมไปด้วยพลังงาน energy บวก ลายล้อมไปด้วยคนที่เป็น กัลยาณมิตรที่แท้จริงกับคุณนะคะ แล้วทีนี้นะคะ เดี๋ยวหน่อยขอ2ใบนะคะ สรุปว่าหลังจากนี้นะคะ หากคุณคัดสรรคนที่จะเข้ามา หากคุณเป็นคนที่กล้าที่จะตัด คน toxic หรือบางอย่างออกไป บางคนอาจจะ เดินทางออกจากพื้นที่ที่เรียกว่าที่ทำงานเก่า สังคมเก่า หรือคนเก่าๆนะคะ ทุกสิ่งอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน ความรัก สังคมต่างๆนะคะ หากคุณนะคะ มี passion ในการที่จะทำอะไรใหม่ๆ ได้พบเจอสังคมใหม่ๆ ได้พบเจอสังคมที่มีความเกื้อหนุนกัน บางคนก็อาจจะได้เดินทางนะคะ ไปทำงานที่อื่นหรือว่าออกจากที่เก่าเพื่อที่จะเดินทางไป ทำงานในสิ่งที่คุณได้ลงสมัครไว้ หรือว่าโดนเรียกตัว หรือบางคนเก่ากว่านั้นเลยค่ะ รู้สึกว่าที่ทำงานเก่ามันไม่สามารถตอบโจทย์ คุณเดินออกมาแล้วมุ่งหน้านะคะ มุ่งหน้าออกไป เพราะคุณเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง คุณเชื่อมั่นในพลังของตัวเอง คุณเชื่อว่าสิ่งที่คุณเป็นอยู่คือคุณสามารถที่จะหา ที่ที่รองรับ คุณสามารถหาที่ที่เรียกว่าเป็นที่ที่จะทำให้คุณมีความก้าวหน้า ได้พบเจอคนที่ดี สังคมที่ดี หรือได้พบเจองานที่ดี หรือได้พบเจอสิ่งที่จะทำให้คุณได้สานฝัน บางคนนะคะ ออกจากสังคมเดิมๆ เพื่อที่จะเดินไปสู่ตามเส้นทางความฝันนะคะ ที่เป็นสิ่งที่คุณเคยคิดอยากจะทำมานาน แต่ไม่กล้าที่จะถอย ไม่กล้าที่จะออกจากจุดเดิม เพราะคิดว่ายังไม่มีที่ใหม่รองรับ ยังไม่มีอ่ะโอเค มันพลิกออกมาแล้ว ยังไม่มีที่ใหม่รองรับเนี่ยนะคะ คุณยังไม่กล้าถอยออกมา แต่จริงๆแล้วคุณเชื่อไหมคะ คุณคือคนที่มีพลังงานมี energy ในการที่จะทำอะไรใหม่ๆ หรือว่าทำในสิ่งที่คุณรักคุณถนัดเนี่ย คุณมีพลังงานมี energy ตรงนั้นมากพอ เพราะฉะนั้นจงเชื่อในศักยภาพของตัวเอง เชื่อว่าสิ่งที่คุณเป็นณเวลานี้ประสบการณ์ที่ผ่านมา มันจะทำให้คุณนะคะ ได้ไปพบเจอนะคะ จงเชื่อและศรัทธา คุณจะได้ไปพบเจอที่ที่ทำให้คุณนะคะ มีความสุขในชีวิตมากยิ่งขึ้น King of Cup คือคนที่อยู่ในจุดที่เรียกว่าสามารถทำตามความฝัน สามารถที่จะ เกื้อหนุนนะคะ ตัวเอง เพราะอะไร เพราะว่าคุณเห็นไหมคะคทาเป็นดอกบัวนะคะ มืออีกมือหนึ่งถือถ้วยนะคะถือถ้วยน้ำนะคะ ที่ภายในจะเป็นน้ำ น้ำที่มีความวิเศษ น้ำที่เหมือนกับคุณสามารถเติมให้กับตัวเองได้แบบไม่มีวันจบสิ้นนะคะ บางคนอาจจะข้ามน้ำข้ามทะเลอย่างที่หน่อยบอกนะคะ ลองเสี่ยงสักครั้งนะคะ ไปหาแบบสิ่งที่ตัวเองรัก หาเส้นทางที่ตัวเองชอบจริงๆ คุณเห็นอันนี้ไหมคะ คนที่ไม่ดีตัดออกไปนะคะ เพราะว่าคุณมีความฝันที่ยิ่งใหญ่และก็ไกลกว่านั้นนะคะ ที่จะทำให้ชีวิตของคุณนะคะ มีความสุข มือถือคทาที่เป็นเหมือนคล้ายๆดอกบัว คือคุณศรัทธาในตัวเองอะ่ะ คุณอยู่ในจุดที่ประสบการณ์ที่ผ่านมาสอนให้คุณได้รู้ว่าคุณมีคุณค่ามากกว่านั้นนะคะ จงไปอยู่ในจุดที่คุณมีคุณค่า จงไปอยู่ในจุดที่ทุกคนเห็นว่าคุณเป็นคนที่พร้อมที่จะให้ คุณเชื่อไหมคะว่าการที่เราจะพบเจอคนที่เป็นเหมือนกับ คนที่เกื้อหนุนกันเนี่ย หน่อยไม่ได้หมายถึงแค่เฉพาะเรื่องความรักนะคะ ทั้งกัลยาณมิตรสังคมที่ทำงานเจ้านายเพื่อนร่วมงาน สังคมใหม่ๆต่างๆเนี่ย การที่เราจะได้ไปสู่จุดที่เรียกว่าเป็นพื้นที่ที่ทำให้คุณกลายเป็นคนที่มีออร่า กลายเป็นคนที่มี energy พลังงานบวก ที่พอไปอยู่ปุ๊บแสงคุณเปล่งประกายอะแสงคุณเปล่งประกายออกมา คุณเป็นคนที่ดูดีในสายตา คือคนบางคนเนี่ยไม่ได้แต่งตัวด้วยแบรนด์เนมหรูหราแต่ เขาแค่ใส่เสื้อผ้าธรรมดา แต่ว่าเขามีออร่าน่ะ เขามี พลังงานบวก เปล่งประกายออกมา มันทำให้คนที่อยู่รอบข้างนะคะ คุณจะเป็นคนที่ต่อไปคุณก้าวแรกของคุณคือ คนที่เห็นคุณค่าของคุณจะมองเห็นนะคะออร่าของคุณนะคะ มองเห็นออร่าทุกคนเห็นไหมคะ 5ไม้เท้า จริงๆเลข5เนี่ยในสัน555ทุกคนออกมา5ถ้า5อีกอันนี้คือแบบถ้า5เดี๋ยวนะมีทั้ง5เหรียญ5ดาบ5ไม้เท้าถ้าเจอ5ถ้วยอีกทีนี่คือคุณเตรียมหัวเราะได้เลย55พลังงาน energy หลังจากนี้อย่างที่หน่อยบอกคุณจะกลายเป็นคนที่ไปอยู่ในจุดที่คนเขาเห็นออร่าเห็นถึงพลังงานบวกเขาจะไปอยู่ในที่ที่คนอยากอยู่ใกล้นะคะคุณจะไปอยู่ในที่ที่ทุกคนอยากที่จะมาสนทนาทุกคนอยากที่จะมาปฏิสัมพันธ์กับคุณเพราะคุณเป็นคนที่มีทั้งพลังงานมีทั้งไฟในตัวแล้วก็มีทั้งความอบอุ่นมีทั้งความอ่อนโยนมีทั้งพลังงานที่จะทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่า แค่ได้แบบมาปฏิสัมพันธ์กับคุณแล้วก็ทำให้รู้สึกเหมือนมีพลังงานเหมือน ได้พลังงานบวกมากยิ่งขึ้นน่ะนะคะเพราะว่าอะไรดูนี่สิคะ5ไม้เท้าคุณนี่คือคุณนะคะ นี่คือคุณคนเดียวกันไหมคะ อย่างที่หน่อยบอกเมื่อกี้เห็นไหมคะ นี่คือคุณใช่ไหมคะที่รายล้อมไปด้วยคนที่มี จิตพลังงานบวกเหมือนกันและนี่คือคุณนะคะคุณจะกลายเป็นคนที่อย่างที่หน่อยบอกว่าบางคนอาจจะโยกย้ายสถานที่ทำงานเปลี่ยนสถานที่ทำงานไปในที่ใหม่ๆนะคะแล้วคุณจะไปพบเจอคนที่ <coughs> ขอโทษทีค่ะ คนจะไปพบเจอคนที่เห็นไหม รายล้อมเขาก็มีความสุขกันทุกคนต่างคนต่างมีหน้าที่ต่างคนต่างแบบคอยเกื้อหนุนกันนะคะแล้วคุณก็ชูไม้เท้าขึ้นนะคะข้างบนนะคะนั่นหมายความว่าหลังจากนี้อย่างที่หน่อยบอกคุณจะเป็นคนที่มีออร่าอยู่ในผู้คนที่จำนวนมากคุณก็เป็นคนที่เปล่งประกายมีออร่ามีพลังงานมี energy ทั้งพลังงานเป็นทั้งหยินหยางอะเป็นพลังงานเป็นทั้งไฟเป็นทั้งน้ำนะคะเป็นพลังงานของคนที่มีเหมือนกับแบบ เป็น พร้อมที่จะเปล่งประกายออกมาไปอยู่ที่ไหนคุณก็จะกลายเป็นคนที่มีเหมือนกับ ก้าวอย่างที่หน่อยบอกอะทุกคนมันใกล้เคียงกันมากเลยคืออย่างที่หน่อยบอกก้าวใหม่ของคุณคืออะไรคือการที่คุณจะไปอยู่ในจุดที่คุณจะมีออร่าแสงประกายเปล่งปลั่งออกมายังไม่พอคุณจะเป็นคนที่เมื่อไปอยู่ที่ไหนที่ตรงนั้นจะมีความเจริญ ที่ตรงนั้นจะมีความอุดมสมบูรณ์นะคะคุณเชื่อในเรื่องของพลังงานดึงดูดไหมคะคุณมี energy ของพลังงานดึงดูดนะคะคุณไปอยู่ที่ไหนบางที่ที่อาจจะเป็นที่ที่ยังไม่พัฒนาคุณไปอยู่ในองค์กรไหนองค์กรนั้นจะเริ่มมีการพัฒนานะคะหรือมีการปรับเปลี่ยนนะคะกลยุทธ์ปรับเปลี่ยนการ กฎระเบียบหรือมันจะมีสิ่งที่เปลี่ยนไปจนทำให้คุณรู้สึกว่า มันเป็นจังหวะเป็นก้าวแรกหรือว่ามันเป็นสิ่งที่คุณมาแล้วคุณรู้สึกโชคดีจังเลยอะพอมาในที่ใหม่ๆตรงนี้มันมีการพัฒนามากยิ่งขึ้นพอไปอยู่ในสังคมหรือว่าบริษัทใหม่อันนี้เอ๊ะเขามีการเปลี่ยนกฎใหม่หรือเปลี่ยนการ เปลี่ยนลักษณะรูปแบบภายในมันทำให้คุณกลายเป็นคนที่มีความสุขกับที่ใหม่ๆนะคะ หรือถ้าใครที่ไม่ได้เปลี่ยนสถานที่ทำงานใหม่ยังอยู่ในที่ที่เดิมนะคะ คุณจะเป็นคนที่จะโฟกัสในคนที่เป็นกัลยาณมิตรของคุณเท่านั้น จะโฟกัสคนที่รู้สึกว่าคุณไม่ใช่หรือคุณรู้สึกว่ามาเข้ามาเพื่อที่จะหวังผล ไม่ได้มีอะไรที่ทำให้คุณมีพลังงานบวกให้คุณเลยสักนิดเนี่ย คุณก็จะตัดออกไปนะคะ การที่เราตัดพลังงานลบออกไปจากชีวิต มันจะทำให้คุณกลายเป็นคนที่มีความสุขแล้วก็โดดเด่นมีพลังงานบวกมากยิ่งขึ้น คนที่มีพลังงานบวกมาอยู่ร่วมกันเห็นไหมคะ มันก็จะมีความสุข มันก็จะแบบเปล่งประกายนะคะ แล้วคุณก็จะกลายเป็นคนที่ เปล่งประกายนะคะ จากเห็นไหมคะทุกคน ต่างกันไหม สิ่งที่คุณเป็นเมื่อก่อนนะคะ กับก้าวแรกแห่งการพัฒนา นี่คืออดีตนะคะ อยู่ในที่ที่แบบ ต้องเป็นผู้ให้ต้องมีมากกว่า ต้องเป็นผู้ให้ต้องคอยให้ตลอดเวลา แต่ว่าปัจจุบันเห็นไหมคะ ต่างคนต่างมีอาวุธ ต่างคนต่างมีเป็นของตัวเอง ต่างคนต่างก็ให้ ต่างคนก็ต่างรับ ต่างให้ต่างรับ ต่างคนต่างเติมพลังให้กัน เป็น energy เป็นพลังงานบวก เป็นที่ที่แบบคอยชาร์จพลังให้กันนะคะ เขาถึงบอกว่าเมื่อถึงจังหวะเวลาที่เหมาะสมการ The Star ใต้สำรับนะคะ ที่หน่อยกำลังจะตัดจบคลิปนี้นะคะ เพราะว่าคุณอย่างที่หน่อยบอก โอ้ยดีมากเลยอะทุกคน โอ้โห ทุกคน โอ้โห <laughs> โอ้ย นะ จริงๆแล้วนะคะ ทุกคน มันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์ เป็นอะไรที่แบบ ทุกคนคะ The Star เพราะคุณเป็นคนที่มีไฟ คุณเป็นคนที่รอได้ คุณเป็นคนที่ อดทน คุณเป็นคนที่มีความอดทน มีความพยายาม บางคนอาจจะ The Star มันออกมา มันเป็นในเรื่องของการที่คุณ พยายามทำ พยายามสร้างเนื้อสร้างตัว หรือพยายาม สร้างตัวตน บางคนนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีอาจจะเริ่มมีชื่อเสียงทางโลกออนไลน์ บางคนเริ่มมีคนติดตาม บางคนทำช่องทำอะไรขึ้นมานะคะ แต่คุณนะคะ จากเมื่อก่อนอาจจะรู้สึกท้อแท้นะคะ หรือว่ารู้สึกว่า ไม่มี เขาเรียกว่าอะไรอะรู้สึกว่าทำไปแล้วรู้สึกว่าไม่ได้มีอะไร ที่ดีขึ้น แต่วันที่ 9 มกราวันนี้วันที่คุณมาพบเห็นคลิปนี้นะคะก้าวแรกก้าวสำคัญของคุณหลังจากนี้ คุณจะเปล่งประกาย นะคะ เพราะว่าทุกอย่างที่คุณกำลังทำทุกอย่างที่คุณสานฝันนะคะ เห็นไหมคะ เขาเรียกว่าอะไรนะที่หน่อยบอกกับดักแห่งความฝัน มันกำลังทอประกาย เปล่งประกายออกมานะคะ เป็น The Star ทุกคนเห็นไหม คุณกำลังจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น เพราะอะไร เพราะคุณอยู่ในจุดที่คุณ นะคะ มีออร่า มีความเปล่งประกาย คุณอยู่ในจุดที่คุณนะคะ รอได้ พยายาม ที่ผ่านมาพยายามมามากพอนะคะ ท้อมาหลายครั้ง แต่สุดท้ายเมื่อถอยออกมา แล้วก็มาอยู่ในจุดที่มันคือจุดยืนของคุณ มันเป็นที่ที่เหมาะสมสำหรับคุณ บางคนนะคะ จะมีฐานแฟนคลับที่มากขึ้น มีคนติดตามเพิ่มมากขึ้น บางคลิปบางอย่างที่คุณทำจะเป็นที่ชื่นชม เป็นที่ชื่นชอบ คนต่างแชร์ คนต่างให้ความสนใจ คือจริงๆทุกคนคะ มันเป็นช่วงจังหวะเวลาจริงๆอะทุกคน ทำมามากๆ พยายามมามากๆ เหมือนกับคุณสังเกตดาราคนมีชื่อเสียงบางคนไหมคะ ที่อยู่ในวงการมานานนะคะ ก็ได้อยู่ในบทที่แบบว่าเป็นรอง เป็นรอง เป็นรอง แต่เมื่อถึงจังหวะเวลาที่เหมาะสมค่ะทุกคน เรื่องหนึ่งเนี่ยอยู่ดีๆก็ดังเป็นพลุแตกไปเลย จากที่เมื่อก่อนเล่นบทรอง บทที่ไม่ได้มีคนให้ความสนใจมากมายอยู่ในวงการมานาน แต่เมื่อถึงจังหวะเวลาที่เหมือนกับแบบมันอัดไว้เยอะๆอัดความดีอัดชื่อเสียงไว้เยอะๆสุดท้ายดังระเบิดเป็นพลุแตกเลยอะนะคะ เหมือนดาวเหมือนเดอะสตาร์เหมือนคนคนนี้นะคะ ที่หลังจากนี้คุณจะกลายเป็นคนที่ เปล่งประกายได้อยู่ในที่ที่เหมาะสม เปล่งประกายให้คนได้รู้จักมีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้น หากถ้าใครไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับโลกออนไลน์ หรือว่าไม่ใช่โทษทีค่ะ หากว่าใครไม่ได้ทำงานอยู่ในสื่อ โทรทัศน์หรือว่าสื่อ แวดวงวงการบันเทิงเนี่ยนะคะ คุณก็อาจจะทำงานทางโลกออนไลน์ ซึ่งหลังจากนี้คุณจะกลายเป็นคนที่คนเริ่มพบเห็นคลิปของคุณเริ่มเป็นไวรัลมากยิ่งขึ้น เริ่มไต่เต้าทีละนิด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  จนจากเมื่อก่อนที่เป็นเส้นขนานเป็นทางเรียบหลังจากนี้มันจะพุ่งทะยานขึ้นไปถึงขีดสุดนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะสิ่งที่คุณกำลังนะคะ ได้รับคือความสุขทุกคนคะ โอ้โห ทุกคนคะ หน่อยขอ <laughs> เห็นไหมทุกคน เมื่อคุณอยู่ในจุดที่เหมือนกับคุณได้เปล่งประกายเปล่งแสงออกมา มันจะทำให้คุณนะคะ ได้โชคใหญ่นะคะ โชคใหญ่บางคนอยู่ในที่ที่เงินเริ่มเข้ามาแบบเงินโชคทางการเงินนะคะ อยู่ถูกที่ถูกจุดที่ทำงานถูกที่ถูกจุด เงินจะเข้ามาเป็นกอบเป็นกำนะคะ เป็นเงินก้อนใหญ่ทุกคนเห็นไหมคะ เป็นเงินที่มาจากทั้งน้ำพักน้ำแรง เป็นเงินที่มาจากทั้งจากที่ที่คุณนะคะ ได้เปล่งประกายเปล่งแสงออกมา และที่สำคัญ เมื่อคุณเปล่งแสงเปล่งประกายออกมาทุกคนคะ คุณจะพบเจอคนที่มีพลังงานเหมือนกันกับคุณเข้ามานะคะ เพราะอะไร King of Cup กับ Queen of Cup ราชาถือถ้วยกับราชินีถือถ้วย เห็นไหมคะ ดับแสงมานาน อยู่ในที่ที่ดับแสงมานาน อยู่ในจุดที่ทำเท่าไหร่ก็ไม่ทุกคนไม่เคยเห็นค่า แต่หลังจากนี้เมื่อคุณมีแสงเปล่งประกายมีออร่ามากยิ่งขึ้น สิ่งที่คุณจะดึงดูดก้าวแรกก้าวใหม่หลังจากนี้คือ คุณจะดึงดูดคนที่มีพลังงาน energy มองหาคนที่เหมือนกันกับคุณ หรือมีพลังงานที่อยากที่จะพบเจอคนที่มีความทุ่มเท คนที่มีพลังงาน energy บวกเหมือนกันกับคุณ เข้ามาในชีวิต ต่างคนต่างมองหาค่ะ ต่างคนต่างมองหาซึ่งกันและกัน แต่ว่าที่ผ่านมาน่ะ คุณไม่ได้มองหาแบบเพ่งพินิจหรือว่าเร่งที่อยากที่จะมีใคร คุณใช้ชีวิตของคุณไปเรื่อยๆด้วยความสุข คนบางคนก็โสดมานาน คนบางคนก็เป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวมานาน คนบางคนก็ใช้ชีวิตแบบไปวันๆมานาน ทุ่มเทเพื่อการสร้างชีวิตสร้างตัวตน สร้างรากฐานความมั่นคงให้ชีวิตตัวเอง จนบางคนเนี่ยไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรัก ไม่ได้โฟกัสการที่อยากที่จะเปิดใจรับใครเข้ามา แต่หลังจากนี้ค่ะทุกคน โอ้ย สิ่งที่คุณจะได้รับก้าวแรกก้าวใหม่ก้าวที่มั่นคงของคุณหลังจากนี้ คุณจะได้พบเจอโชคนะคะ โชคใหญ่นะคะ ที่มาจากเบื้องบน บางคนคาดหวังอยากได้เงิน คุณจะได้อยู่ในจุดที่คุณสามารถทำเงินได้เพิ่มมากขึ้น บางคนนะคะ เมื่อมีการความมั่นคงในเรื่องของการเงินแล้ว ออร่าของคุณออกแล้ว คุณจะดึงดูดคู่ของคุณเข้ามานะคะทุกคน หน่อยถึงบอกว่าเมื่อเราอยู่ในจุดที่มันเป็นที่ของคุณ เมื่อเราอยู่ในที่ที่ทำให้เรามีออร่า เมื่อเราอยู่ในจุดที่เป็นที่ที่เป็นของเราอย่างสมบูรณ์แล้วเนี่ย คุณจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามามากมายเลยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ น้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะ หน่อยรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะทุกคน คลิปนี้หน่อยว่าตั้งใจว่าอยากจะถามแค่ว่าก้าวแรกในชีวิตของเราวันที่ 9 มกราคม 2568 ก้าวแรกของปีนะคะ ก้าวแรกมาเป็นอะไร มันตกออกมาเป็นอันแรกคือการเริ่มต้นหาสิ่งที่คุณรู้สึกมี passion เริ่มต้นหาสิ่งที่คุณรู้สึกว่าทำแล้วคุณนะคะ ได้พบเจอสังคมที่ดีกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ แต่หน่อยไม่นึกเลยว่าสิ่งที่หล่นออกมา สิ่งที่ท่านอยากจะบอก สิ่งที่ท่านอยากจะสื่อเลยก็คือ จุดไหนที่คุณนะคะทำแล้วมีความสุข มันจะดึงดูดเงิน มันจะดึงดูดชื่อเสียง มันจะดึงดูดสิ่งดีๆกัลยาณมิตรเข้ามาค่ะทุกคน นะคะ ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ ถ้าที่ที่ไหนที่เรามีความสุข มันก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา แต่ที่ที่ไหนที่เราทำแล้วรู้สึกท้อแท้ รู้สึกว่ายิ่งทำยิ่งจม ยิ่งทำยิ่งรู้สึกว่าโดนเอาเปรียบ ที่ตรงนั้นมันไม่ใช่ที่ของเราค่ะทุกคน ที่ตรงนั้นมันเป็นที่ของ คนอื่นที่มีพลังงานไม่เหมือนกับเรา เพราะฉะนั้นให้คุณมั่นใจในสิ่งที่คุณเป็น ให้คุณมั่นใจในศักยภาพของตัวเอง ให้คุณมั่นใจว่าคุณเหมาะสมและคู่ควรที่จะได้พบเจอสังคมที่ดี การเงินที่ดี และที่สำคัญคือ ได้เจอคู่ที่ดี คู่ที่เหมาะสม คู่ที่เป็นทั้งเพื่อนคู่คิด คู่ที่เป็นทั้งคู่ชีวิต คู่บุญคู่บารมี คนที่มีอะไรพร้อม คนที่มีอะไรเหมือนเหมือนกับเรา คนที่พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเรานะคะ น้อมรับพลังงานดีๆนี้ไป น้อมรับสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของรักษาครูบาอาจารย์พยายามมาบอกว่า จงหาจุดที่คุณมีความสุข จงหาจุดที่คุณอยู่แล้วมีแสงเปล่งประกาย จงหาจุดที่คุณอยู่แล้ว คุณได้เป็นคนที่ โดดเด่น มีชื่อเสียง จงหาจุดที่คุณอยู่แล้ว คุณมีความสำคัญกับคนทุกคน คนรอบข้างกัลยาณมิตรนะคะ แล้วคุณก็จะได้พบเจอนะคะ สิ่งดีๆที่จะเข้ามานะคะ นี่คือเช้าวันใหม่วันที่ 9 มกราคม 2568 นะคะ ขอให้คุณมีความสุข มีพลังงาน energy บวกนะคะ เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง เชื่อมั่น ในองค์ความรู้ เชื่อมั่นในความศรัทธา เชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของรักษาครูบาอาจารย์ เชื่อมั่นในบุญบารมี สิ่งที่คุณสะสมมานะคะ มันจะนำพาคุณไปพบเจอสิ่งที่ดีๆแน่นอน สิ่งไหนที่ไม่ดีตัดออกไปค่ะ เพราะมันจะเป็นสิ่งที่คอยฉุดรั้งคุณไว้นะคะทำให้คุณกลายเป็นคนที่ไม่เดินไปข้างหน้า ไม่ก้าวไปข้างหน้านะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดหัวใจเป็นค่าครูให้กันนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เม้นคอมเมนต์มาบอกกันทีว่าก้าวแรกก้าวใหม่ของคุณหลังจากนี้ คุณพร้อมที่จะ ก้าวไปข้างหน้าแล้วหรือยัง คุณพร้อมที่จะพบเจอใครที่ดีๆแล้วหรือยัง คุณพร้อมที่จะพบเจอหนทางเส้นทางงานที่จะทำให้คุณไปสู่เส้นทางที่มีความสุข มากพอแล้วหรือยัง โอเคค่ะ เช้านี้หน่อยแฮปปี้มากๆ เปิดมาได้ไพ่ที่ดีมากๆนะคะ หน่อยก็จะน้อมรับพลังงานดีๆนี้เหมือนกันนะคะ ทุกคน สิ่งไหนก็แล้วแต่ที่คุณนะคะ เพื่อนๆเนี่ยคิดอยากที่จะทำ จงทำในสิ่งที่คุณเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ แล้วคุณก็จะพบเจอหนทางข้างหน้า บางคนอาจจะสั้นอาจจะยาวแตกต่างกัน แต่คุณจงจำไว้เลยค่ะว่า หากคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ ยังไงคุณก็ไปถึงเป้าหมายนั้นแน่นอนและเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่พบเห็นคลิปนี้ แล้วก็อย่าลืมกดหัวใจเป็นค่าครูให้หน่อยด้วยนะคะ โอเคค่ะหน่อยไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ดีที่สุดอะ